สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มามื้อนี้พี่น้องสิพามาแกงแหนงหน่อไม้เด้อค่ะได้เวลาแล้ว อุปกรณ์ครบอาหารครบค่ะ เครื่องครบว่าซั่นเถาะมาค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้ครับ เข้าพาพี่น้อง
แกงแหนงหน่อไม
แกงแหนงหน่อ้ไม้ครับ
จ้านี่แหนงหน่อไม้สดๆอ่อนๆเลยเด้อค่ะใส่ฟักทอง
ใส่ฟักทอง
นี่ที่เด็ด ใส่ไข่มดแดงจ้าอันนี้ก็เป็นผักเคียงเนาะนี่ พริกอันนี้ลูกโดดเก็บจากสวนค่ะ อีตูดี ผักหวานป่าค่ะที่เด็ด ใส่ลงไปนำเด้อค่ะอันนี้ของฝากจากอุดรเนาะเพิ่นปลูกเองผักหวานป่าผักขะแยงอันนี้ใส่หมดเลยค่ะ
ไป
เน้นเน้นเน้นเครื่อง
แล้วก็เครื่องครับก็สิปั่นครับ
นี่ หอมพริก ไม่บ่มาไฟบ่มา ไฟบ่มา
เอา
ไฟบ่ได้ ปักบ่คือ
เอาปักไม่สิล่ะ
ลองเครื่องปั่นป่า
<laughs>
มันไปแหลกสื่อมา เอาก็สิบ่ได้ให้ละเอียดแห้งเด้อค่ะนะ
ไอ้มุนบ่ อ่ะโอเค
นี่บ่ได้ให้ละเอียดแห้งเท่าใดพอแล้ว
โอเคอยู่โอ้ปั่นดีตัวละ
โอ้ยเสียตา ไปพร้อมแล้วสิพาไปแกงอยู่เต้าพุ่นละค่ะพี่น้อง หน่อไม้ใส่หม้อเลยเด้อค่ะอันนี้คือน้ำยะนางค่ะ
บักหลายครับเป็นโลเลยครับนี่ ต้มจืดแล้วเด้อครับนี่
ต้มจืดแล้ว ก็สิใส่ฟักทอง ปาดให้นะปานใดบุนี่
น้าแน่แหละเดี๋ยว
บ่ทันได้ปาด ใส่ลงไปเลย
ใส่ทุกอย่างที่มีของครับ ไผบ่ใส่ก็ได้เด้อ
ใส่ทุกอย่าง ใส่ทุกอย่างที่มี ในบ้านมันมีเขาก็เลยเอามาใส่
แม่น ผู้ใดบ่ใส่ก็ได้บ่มักบักอื้อเนาะ
แมน ใส่บกบวบก็ได้ค่ะผู้แน่มักบกบวบเนาะแต่เราบ่มีบกบวบ
แม่น
เดี๋ยวแต่อยากใส่ผักหยังใส่ไปหมดเลย
ใส่ถั่วใส่หยังก็ได้ ถั่วฝักยาวก็ใส่ได้ครับ แล้วแต่เราสิเปิดใส่หยังละ
กระชายค่ะ ปั่นใส่กันไปก่อน วงหนึ่งหลงข้าว ใส่ตะไคร้ลงไปเลยเลยค่ะ พริกกูเป็นตาเผ็ดเด็ด
เนาะ มันแม่นใส่หลาย
บ่ มันบ่คือตำเนาะตัวนี้มันละเอียด ทั้งกระชายเนาะ
ตักน้ำมาล้างน้ำ
ทั้งละเอียดทั้งไอ้นี่ เดี๋ยวพวกผักต่างๆเราสิใส่ทีหลังเนาะค่ะหลังจาก
กับไข่มดแดง
อันนี้ สุกอันนี้ฟักทองไปข้างหม้อค่ะ
ไป
เนื้อค่ะ แบบงามค่ะ
หยอดอ่อนๆเลยครับนี่
เป็นหยอดต้นก็สิเด็ดพริก
พี่น้องอุดรเพิ่นเอามาฝากครับเพิ่นปลูกเนาะ
ลูกโดด แม่นจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นปลูกผักหวานป่าขายเพิ่นก็เลยเอามาฝาก คนอยู่บ้านนั่นล่ะเนาะ
แม่น
บ้านที่เราไป มาฝากถุงหนึ่ง แต่แกงอีกอยู่ค่ะเทื่อนึงอันผักหวานนี่ แกงน้ำใสเนาะ
แกงเทื่อละน้อยมันแพง
<laughs> หายากเด้บ้านเฮาบ่มีเด้
<laughs>
แต่สิไปหาอยู่ไส เขาไปเก็บแต่เทิงเขา
ต้องไปหาอยู่อุดร <laughs> ซอย หอมไปเลยครับรอหม้อเดือด ใส่แล้วก็กินอย่างเดียวพี่น้องมานี่
เราบ่ทันได้ไปปรุงเครื่องอยู่เด้เราท่าหม้อเดือดอยู่
แม่นใส่แต่เกลือไปก่อน
ใส่น้ำปลาร้าใส่ผงชูรสอีก ส่ำนั้นก็แซ่บแล้วเด้ค่ะพี่น้องบ่ได้ใส่หยังมากมายเนาะ แกงแบบลาวเด้อค่ะมื้อนี้
เราแตะ
ลาวๆบ้านเฮาเด้ <laughs> บ่แม่นลาวประเทศลาว <laughs> ผักอีตูดี หอมๆ ใส่ทุกอย่างที่หอม ใส่ทุกอย่างที่เจ้าของมักกินเลย
นี่ใส่ผักขะแยงผักคะ
ผักกะแยงผักคะก็ใส่มีหมดทุกอย่าง
มีเมิดพี่น้อง อากาศร้อนแต่เช้าเลย
ร้อนแห้งเลยแหละ
เปิดพัดลมครับ
แดดขนาดนี้ ไปหาเขียดอาจเป็นลมได้เด้ค่ะพี่น้อง อีหลี เป็นลมแดดแหมเนาะ
แม่น แต่อยู่เฮือนก็ยัง
เนี่ยนี่สุดยอดเลย
เป็นลมห่อนเลย
ช่วงนี้บ่ทันได้ลุยทงหรอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยว เปียกหลายอยู่ เนาะ
จักหลายบ่หลายเมืองทีละ เมือง
งานเต็มบ้านเลยพี่น้อง
พี่งานเข้า พุ่นน่ะ กล้องผักก็บ่ทันได้ไปขายอยู่มื้อแลงนี่แหละ สุดหอม โอ้หลาย ใส่น้ำปลาร้าลงไปพี่น้องเหลือผงนัวบัดนี้ กวาดปุ๋ยยูเรียจักหน่อยแล้วก็เครื่องปรุงลงได้เลยครับ มดแดง
โอ้ย
นี่หันหน้ามาพี่จิล่ะ
ขอโทษ
หันดากถ้วยมาบ่ฮู้ได้ว่าเทหยัง
มดแดงกับเป็ดตาอันไข่มดแดงก็ใหญ่ใหญ่อะเป็ดตาเสียบคัก้
มึงครับ เอ ย คือสิเปลาะเปลาะเปลาะเนื้อ
มันใหญ่อยู่หมองเดียวพี่น้องหมองไม้ลับนี่แหละ
แม่น
<laughs> ไม้ลับ
ไอ้มึง
ขาดบ่ได้
นี่ ยูเรียสูตร <laughs> เสมอ
สูตรเสมอ สูตรนัวเสมอ
เปลี่ยนเต้าครับพี่น้องเต้าแก๊สหน่อยเมิด
รอใส่ผักเปียก
รอเดือดครับ เดือดแล้วครับ โรยพริกลูกโดด ลูกโดดถึงลูกโยน
ใส่ผักหวาน
<laughs> อุ้ย แต่แซ่บ บ่เคยได้กินผักหวานเพราะเทื่อครับ
ผักอีตูที่ครั้งแรกเลยแหละนี่
เนาะ ครั้งแรกเลย
กับผักหวานป่า
แม่น
เอา ผักทุกอย่างใส่ลงไปให้หมดแล้วค่ะ รอคนเดี๋ยวสิไปคนทายให้เบิ่งทั้งหนอกว่าแจงๆอยู่ดอกเนาะ
แม่น
ตอนสุกแล้วค่ะ ว่าสิเป็นตาเสียบตาหนัวซำใดพี่น้องเอ้ย ทางผีหิวเข่าล่ะท้องห้องแล้ว
ข้าวเช้าบ่ทันได้กิน
น้ำหน่อยผดบนนี้พักละโอ้แล้วก็ยุบ
โอ้ยเดี๋ยวก็ยุบ สิว่าน้ำหลายโพดว่าโอ้
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
คนดีๆอย่าบ่เหี่ยเด้อ
เบิ่ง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 ดูเป็นตาแซ่บบ่ดูนี่เบิ่งผักหวานยอดผักหวาน
อย่าแห้งเด้อ หอมกลิ่นผักหวานขึ้นมานำเด้อ
แม่นหอมแห้ง อือหือ อือหือดูสิไข่มดแดงแบบเน้นๆอู้เป็นตาแซ่บคัก <laughs> เอ้า รอ กดจักหน่อยเดี๋ยวไปป่งแล้ว นี่หน้าตาแกงของเรานะคะ มันแต่ละ
เป็นแต่แซ่บมันสิกิน คำใหญ่ๆมึง
เดี๋ยวสิพาไปกินอ่าง
จักหน่อยพี่น้อง
เสียบๆบ่จักหน่อยเลย <laughs> กินเอาอีหลีนี่ดิ ปะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ
ไป ตักเลยระวังลวกเด้อลูกถอยเด้อ
ของแท้ของแท้ของแท้แท้วา ยอดหน่อไม้อ่อนๆ
อื ม
ใส่กับผักหวาน ยอดอ่อนๆ และอันไข่มดแดงแบบแซ่บ นี่ตักสำนีก่อน ฮึบ มาเสียบๆน้ำกันจักหน่อยค่ะพี่น้อง
ไป
ค่ะ
มาพี่น้องมา
แซ่บ
อืม
โอ้ยมิวสิกกะแซ่บคือกัน
อืมแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่อืม อืม เปาะเปาะเลย
โอ้ย เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมึง
มากินด้วย
แหนงหน่อไม้อ่อนๆเลย
อย่าไป
ไม่ต้องหน่อย
จ้า
ตักใส่กินได้
อืม อืม
เออนะหันลูก
อืมอืม
เอาไป
โอ้ย
เอาตอนนึงเด้อ
อยากน้ำคนหน่อย
อืม
ตอนไม่ยัง
เอาอะไรตัวนี้
อืม
ยังขอกันหน่อย
เคยหน่อยแต่ละคนบ่ต้องหลาย
อืม
มากินตอนมากินตอน ใส่ โอ้ย
โอ้
น่ากด
โอ้น้ำก่อน
ครั้งแรกกับนี้
ตักเอาเลยลูก น้ำก่อน อืม กินเผ็ดได้เด้อพี่น้อง โอ้ย เอาตอนน้ำ
ออกหวานๆเนาะ แบบครับพอแล้วลูกมานั่ง พ่อนั่งนั่ง ออกหวานนิดๆ อร่อย
ครับ
ก็ตอบหลายเด้อลูกน้อยๆเอาน้ำใส่หนึ่งพ่อ
แล้วลูกโดดแล้วลูกโดด
ว่า
เอาเลยครับ
เมืองไข่ครับไข่ใหญ่ๆ
มันแซ่บดีเดี๋ยว
อืม อืมขอบคุณครับ
คนเสิร์ฟก็มี
อืม ป้าลูกนั่งๆกินแล้วพี่
อะไรอย่าเรียนลูก พอแล้ว
เหรอทำใหญ่ๆยังแซ่บครับ อืม
มาเอาไปอยู่กัน
อืมตักให้แม่นี่เนาะ อืม
มันคือค่ะพี่น้องลูกน้อยบ้างกล่องแม่ลูก ซิกบ้างกล่อง
อืม
แซ่บๆ
เออนั่นนั่น
อ่ำหมู เก่งเลย อืม
อย่าลืมบางกล่องนะทั้งพี่น้ำมาพี่
อืม
ว้าวเป็ดเม็ดด้วยบัดนี้
บัว บัวของน้อง
สดจอนสดจอน สดสดชิมกัน
อืมอืม
โอ้ยจบ
ครับ หนูซิมไข่มดแดงลูก
เอาชิมกันมิวสิกชิมกัน
ซิมนี่ซิม
กินลูกกิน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 หลายกิน
อืม
บ่เว้ยสดเถื่อเดียว
อ่ำ
โอ้โอ้ อ่ะตัวปวนไปแล้วตัวปวนไปแล้ว
เยียบปาก โอ้ โอ้กินจนหมดละ
กินจนเกือบเบิดตัวปวน รอบสองไอ้นี่ตักลงรอบสอง
เป่ามาถ้วยนึงละ
แสบค่ะพี่น้องโอ้ย
เอาตัวกวนไปเก็บก่อน
ตัวปวนไปแขก
อืมอืม
หวานแสบดีเนาะ
อืม
แกงคลิปแรกของปี
นั่น
เนาะ
นี่ครับ
พอพอลูกพอพอ
แสบคัก
พอลูกพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม
หลายแล้วพอพอไว้แล้วพอกินเลย
อืม
พอกินซะกินซะลูก มันเอาแหแก้วมา
แต่แสบเนาะผักหวานป่า
โอ้ย
ครั้งแรกอีดีเด้อค่ะนี่ ตัว
หยกสาม
หนุกสาม
มีหยกสี่บ่ กินแล้ว
ขออนุญาตก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
สำหรับคลิปนี้ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วค่ะ เดี๋ยวขอหยำก่อน
อืม ลงโดย
ลูกโดดเพชรแห้ง สุดยอดเลยพี่ขาวแหม ปลูกเองนะนี่ มันเกิดเองในสวน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่มาแสบๆกันมื้อนี้เด้อค่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
จะคำมั้งนะ
โอ้ย ฉันครบลูกโดดฉันเพชร
สวัสดีครับ
ผู้ใดอยากลองเฮ็ด แบบไปลองเฮ็ดเบิ่งได้เด้อแซ่บอีหลีค่ะ
ไป